กราบสวัสดีทุกทุกคนเลยนะครับผมมาพบกับบ่าวแจ้อีกแล้วนะครับผมกับช่องบ่าวแจ้แซ่บม่วน channel นะครับผมนะฮะในสไตล์เดิมเลยนะครับผมหาง่ายกินง่ายและทุกคนก็กินได้ด้วยนะครับผมบ่าวแจ้กินได้ทุกคนก็กินได้เช่นกันนะครับผมสำหรับเมนูในวันนี้นะฮะ เป็นก้อยสุกนะฮะอันนี้สุกนะครับผม แซ่บๆเลยนะครับผม มีผักเคียงก็จะมีผักชีลาวนะครับผมผักแพ้วนะครับผม แล้วก็ข้าวเหนียวนะฮะลูกโดดกระเทียมอ่ะมาครบเลย อร่อย แซ่บ ก็ได้อีกรูปแบบหนึ่งสไตล์หนึ่ง จะอร่อยเลย อันนี้ต้อง สำหรับคน ไม่กินดิบอ่ะกินได้ คลิปนี้สำหรับ คอไม่กินดิบนะฮะ นี่ เนี่ย แซ่บๆเหมือนกันฮะ แซ่บ อร่อย <laughs> ทำกินได้หลายรูปแบบ แล้วแต่ชอบนะฮะ สุกเลย หรือดิบ หรือจะเอาแบบเขาเรียก สะดุ้งไฟอ่ะ สะดุ้งไฟก็อยากแค่เขาว่าอร่อยนะ เนื้อจะไม่แข็งเกินไป แค่สะดุ้งให้เขาเรียกอะไรอ่ะ สะดุ้งนิดนึงอ่ะ สะดุ้งให้ ผิวเนื้อเนี่ยเปลี่ยนนิดนึง แต่ยังคงความ นุ่มอยู่ข้างใน อันนี้สำหรับคนที่ไม่กินดิบ แต่ถ้าคนที่ชอบกินดิบแต่อย่างบ่าวแจ้เนี่ยกินได้หมด ดิบก็กินได้ แล้วแต่คนชอบ สำหรับตัวบ่าวแจ้เองก็ กินได้หมดอ่ะแต่ถ้าดิบเนี่ยมันจะได้ความ อรรถรสของความหวานของเนื้อ ยิ่งเนื้อสดๆยิ่งอร่อย อร่อย แซ่บ กินยำไดก็แซ่บ อันจริงนะบ่าวแจ้กินไม่เบื่อเลยนะก้อยเนี่ย อร่อย ยิ่งก้อยตับ ยิ่งอร่อย <laughs> หวานๆ แต่ต้องเป็นตับสดนะ ถ้าตับไม่สดนี่ ไม่อร่อยอะ ต้องเป็นตับสด โหระพา เรียกว่า กินยามใดก็แซ่บคือเก่านะครับ แซ่บ แซ่บด้วย เผ็ดด้วย <laughs> ต้องเผ็ดอะถึงจะแซ่บ แซ่บ <laughs> กินเมื่อไหร่ก็แซ่บคือเก่านะครับผม สำหรับก้อยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นก้อยสุก ก้อยสะดุ้งไฟ หรือก้อยดิบ อร่อยหมด แต่ความแตกต่างคือรสชาติมันจะแตกต่างครับผม ถ้าสุกเนี่ยเขาจะได้ความหอมของเครื่องเทศ เครื่องอะไรที่แบบหอมอะ แต่ถ้าสดอะ ดิบอะ เขาจะได้ความหวานของเนื้อเต็มๆเลย อร่อยนะครับผม อร่อยทุกแบบนะฮะ อ่ะ เช่นเคยนะครับผม กริยาคำพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ต้องขอประทานโทษและขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแจ้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้บ่าวแจ้ขอลาไปก่อนเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ